สวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้นะฮะจะมาเล่นเกม Murder Room อีกเช่นเคยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเฮียไปด้วยกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะฮะ chapter 2 งานนี้ไม่ผิดหวัง Let's play คืออะไรวะ Young girl who know what are you going เราจะไปที่ไหนดี เมื่อเรามาตรงนี้แล้วใช่ไหม ให้เราตรงนี้เลยเฮีย ให้ก็เรากดมั่วนะ นะ เดี๋ยวกดไปมั่ว เฮ้ย กดมั่วๆ เออ กดมั่ว หรือว่ากดนี้ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน อ้าว ให้มันเปิดอยู่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี่คือมีดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวอันนี้ทิ้งก่อน นะ เออ รหัสไปหาตรงไหนวะ ไปเชือกมา เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ไอดอน ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เอาจริงๆดิ ตายแล้ว เอ้ย ไม่รู้ว่าไปยังไงอะ หารหัส หารหัส ไอ้ห้องนั้นอะ เร็วดิ ห้องนี้มันต้องมีอะไร เฮ้ย เดี๋ยวเฮียแหละ อ๋อ มาห้องนี้ เอาแล้ว ไม่ I'm scared อะไรวะ ไม่ รอดละ Thank you ขอบคุณ อะไรอย่างงี้ อี โอ้โห ให้มาปิดนี้ ตั้งนานเนาะ เออ เออ นะ มีศพหาย เดี๋ยวดิ ไม่รู้รหัสจะทำไงอ่ะ เฮ้ย ประตูมันล็อก นะ ใช้มีด ไป แค่ละ ไม่คิดจะช่วยอะไรกันเลย เฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย กระดาษ นี่ไง คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย งงอ่ะ อันนี้ ได้กระดาษมาละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เปิดไม่มีอะไร เห็นนะ อันนั้นคือที่เราอยู่ปะวะ เดี๋ยวนะ paper ไอห้องกลาง งงอ่ะ งงจริง แล้วทำไมกระดาษนี้มันเก็บไม่ได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย เหี้ย เดี๋ยวนะ ซีนิวอ่านข่าว ตอนนี้กดมั่ว กดไปเรื่อย เมื่อไหร่ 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 เฮียแล้วไง เฮ้ย ปริศนาไปยากมาก เดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้ไปได้ปะ เอาซ้าย เฮีย เฮ้ย หรือว่าต้องเอาอะไรมาใส่ เอา เดี๋ยวนะ เฮ้ย เชือกใช้ไปแล้วเหรอ อ๋อ ใช้ไปรัดประตูใช่ไหม โอเค ก็มีมีด เฮีย หรือว่าเอามาแทง Inside the overlook look dark Melanie นี่งงอ่ะ M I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  อ๋อเหี้ย นี่ไง เฮ้ยทำไมเมื่อกี้กดไม่ได้วะ เวทอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันกดไม่ได้อ่ะจริง เดี๋ยวนะ อะไรวะ เอาแล้ว เฮ้ย มันล็อกอะเอาไงดี เรดิโอมือ เฮีย คุยกับไอ้นี่กันดิ เฮียไม่ช่วยอะไรเลย กลัวตายแหละ หาทางออกไม่ได้อีกอ่ะเวียนแล้วไง แม่ เฮีย เฮ้ยไม่มีรหัสให้อะไรเลย เฮ้ยเกมนี้มันปัญญาอ่อน เดี๋ยวนะ อันนี้มันอาจจะเป็นรหัส โอเคตั้งสติดีๆนะ ไม่รู้ว่าหาวะหา หาไปเรื่อยๆฮะ ที่เหมือนเคยเล่นผ่านอยู่แต่ลืม โอเคเดี๋ยวเราขอคัดไปแป๊บหนึ่งนะฮะคัดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับเราก็ หาทางมานานนะจนได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวโอเค เราจะมาต่อกันเลยนะฮะโอ้โห ยากมากนะฮะ ไปดูฝรั่งมา เราก็ได้เป็นเนื้อมานะคะแล้วทำยังไงต่อ เฮียเอาแล้วไง แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคตอนนี้กำลังดูฝรั่งอยู่แป๊บหนึ่งเล่นไงวะลืม น่ากลัว โอเคเดี๋ยวเราจะรอแป๊บหนึ่งนะรอฝรั่งมาเล่นเสร็จนะ แป๊บหนึ่ง นี่เราก็ได้เนื้อใช่ไหมเนื้อ เอาเนื้อเดี๋ยวดิ เอาเนื้อเอ้ยดูเหมือนว่า วางมาวะ เอามาอยู่เลยนี่ เฮ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้วเนื้อนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ หรือเอาไปให้ไอ้นั่นแดกวะ แดกไหมแกไม่แดกอ่ะ ใครจะไปแดก เดี๋ยวนะ เนื้อ โอ้โห ดูเนื้อดิ เฮ้ย เอาผสมนี่ได้ปะ เนื้อ เฮ้ย ตกใจ โอเคนะ เราก็กำลังหาทางอยู่นะฮะ เดี๋ยวก่อน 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 ดูฝรั่ง ตอนนี้นะ ฝรั่งก็ได้เนื้อสุกมา เขาบอกว่าเอาเนื้อสุก เดี๋ยวนะ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ย เดี๋ยว ทำไมเรามีอันนี้มาเพิ่มอะ แผนที่ อ๋อ หยิบไปที่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ดูฝรั่งอยู่นะฮะ ยังไม่ว่าง อยากให้เล่นมันจบๆไปสักทีนะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ห้องครัวมันต้องมีอะไรแน่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 ฝรั่งหยิบมีดว่ะแก หยิบมีด เฮ้ย มาทำอะไรวะ เออ เฮีย อุ้ย เพิ่งรู้ โอ้ my god ทำอย่างนี้เอง โอเค แวกูเล่ดีอะ ทำยังไงต่ออะไรอะ เอาแล้วเฮีย โอ้ ต่อเป็นเชือก ไป รีบไปจากกันนี่กันเถอะ เดี๋ยวไม่ได้ไปกูจะตบมึง อุ้ยเฮีย ตกใจ โอ้ เอากินเนื้อไหมแก ไม่กินอ่ะ แดกไปเถอะ ทำยังไงฉันจะเอายัดปากแก จะแดกไหม ฉันไม่แดก ฉันจะแดกอะไร โอเค โอเค แป๊บนึงอะ ตอนนี้นะ คุณฝรั่ง หามือ แย่แล้ว อ่ะ เราก็ลงไป อี น่ากลัว อ่ะ ลงไป เฮียแล้วไง ปิด ไอ้ปิดดิ ไอ้ปิด ปิด ปิด เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอาแทง แทงปะวะ แทง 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 โอ้โห แทง อ๋อ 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 โอ้ no โอ้ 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 เฮียแล้วไง ไม่ แล้วตกลงได้ออกไหมเนี่ย อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ โอ้โห ก็ดีมาก ถือว่าดีนะฮะ สำหรับ Murder Room เนี่ยก็ ที่จริงอ่ะมีต่อว่าจะซื้อแต่ขี้เกียจซื้อ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมีต่อมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูให้มั่นใจนิดนึงว่ามันมีต่อ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย